และอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับที่จะทำให้เราเดินทางก็ได้อย่างสะดวกปลอดภัยและไร้การสัมผัสนะครับก็คือการใช้ช่องทาง M-PASS ในการผ่านด่านเก็บค่าบริการนั่นเองครับ สำหรับการสมัครใช้บริการก็ง่ายมากเลยนะครับจะสมัครผ่าน M-PASS Mobile Application นะครับซึ่งอยู่ที่ไหนก็สะดวกนะครับหรือสมัครที่ธนาคารกรุงไทยซึ่งสามารถรับอุปกรณ์ได้ทันทีเลยครับหรือจะสมัครที่จุดบริการมอเตอร์เวย์นะครับซึ่งมีบริการถึงหกแห่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะที่ Service Area บางปะกงขาเข้าและขาออกนะครับที่ด่านทับช้างทั้งขาเข้าและขาออกเช่นกันนะครับรวมไปถึงที่ด่านโป่งสามทั้งในทางขาออกและปลายทางด่านพัทยาก็มีจุดรับสมัครเช่นกันนะครับเพียงใช้หลักฐานตามนี้ก็สามารถทำการสมัครใช้ได้เลยครับ จะสะดวกในรูปแบบไหนก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามานะครับรับรองสะดวกขึ้นแน่นอนครับ